คุณยายวัยเก้าสิบปี ต้องดูแลสามีซึ่งป่วยติดเตียง ต้องคอยดูแลป้อนข้าวป้อนน้ำ ทำความสะอาดเช็ดตัว เปลี่ยนแพมเพิร์สให้แก่คุณตาทุกๆวัน ไม่มีใครมาดูแลช่วยเหลือ
อ้าวยาย
จ้า
ทำอะไรจ๊ะเนี่ย
อ๋อถอนหญ้าค่ะ
อ๋อถอนหญ้านะ
จ้ะ
อ๋อและยายอยู่นี่เหรอ
จ้าอยู่เนี่ย
อ๋อแล้วอยู่กี่คนน่ะ
สองคนก็ตา
สองคนกับตาเอาแล้วตาไปไหน
ตาป่วยติดเตียงค่ะ
ตาป่วยติดเตียงอยู่ข้างบนนะ อยู่บนบ่อนอ๋อยายพาไปดูหน่อยได้ไหม
อยู่ข้างบนนี้ค่ะ ได้ค่ะ
อ่ะไปไป
ได้ค่ะ
อ่ะ อ้าวยายใช้ walker เหรอ
ค่ะ
เป็นไรอ่ะฉันต้องใช้ walker
สะโพกหลุดอะค่ะ
อ๋อสะโพกหลุดนะยายนะอ่าเอาไปยายไปยายนำไปเลย
ค่ะ
เตรียมพรด้วยคุณตา ครับครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอ่อคุณตาคุณยายอยู่สองคนเหรอ
ค่ะ
อยู่สองคนเนี่ยนะ
ค่ะ
อ๋อและอันนี้บ้านใคร
บ้านหลวงปลูกให้
อ๋อบ้าน
บ้านของหลวงเอื้ออาทรเขาปลูกให้
บ้านหลวง อ๋อมามามาปลูกให้
จ้ะ
อ๋อ
เพราะว่าที่นี่เป็นที่ของ
แล้ว ที่ใคร
อบต
อ๋อที่อบตแล้วก็หลวงมาปลูกให้
จ้ะ จ้ะ
และบ้านยายไม่มีนะ
ไม่มีค่ะ เมื่อก่อนเคยมี ที่อยู่กับแฟนเก่าแกตายไปแล้ว ลูกเขาก็เอาไปจำนอง แล้วก็เลยโดนยึดไปหมด
อ๋อเมื่อก่อนเนี่ยมี
ค่ะ
แล้วก็ลูกของคุณตาเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะคนที่ตายคนนี้มาอยู่
อ๋อก็คือ
กับฉันใหม่
ก็คือเอาไปจำนอง
จ้า
อ๋อตอนนี้ก็พอนั้นก็ขาดไปมันก็ไม่มีที่
จ้า จ้าไม่มี
ตายายก็เลยไม่มีที่
จ้า
อบตก็มาปลูกนี่ให้
ค่ะ
อ๋อคุณตาคุณตาคุณยายอายุเท่าไหร่กันครับ
ตาเจ็ดสิบเจ็ดค่ะ
ตาเจ็ดสิบเจ็ด
ค่ะ
และคุณยาย
เก้าสิบค่ะ
คุณยายเก้าสิบเหรอ
ค่ะ
โอ้ แล้วลูกล่ะ
ลูกคือลูกของแฟนเก่า ของย่านะ
อ่า
เขาไม่ได้อยู่ด้วย
ไม่ได้อยู่ด้วย
ค่ะเขาอยู่นครปฐม
อ๋อ
ก็ไม่ได้มาส่งเสียดูแล
มีลูกกี่คนล่ะ
สองคนค่ะ
ทิ้งยายเลย
ค่ะ
ไม่ดูแลเลยล่ะ
ค่ะ
ส่งบ้างไหมล่ะ
ไม่ค่ะ
ไม่ส่งเลย
ไม่ส่งเลย
เออคุณตาเนี่ยเขาเจ็บมากี่ปีแล้วคุณยาย
อ๋อได้เพิ่งแปดเดือนค่ะ
เนี่ยนะ
ค่ะ
เป็นอะไรนะ
เขาเรียกเส้นโลหิตสมองตีบค่ะ
อ๋อตีบนะ
ค่ะ
อ๋อตีบไปก็ไม่มีแรง
ไม่มีแถบนึงเลย
อ๋อก็คือ
แถบฝา
ก็คือพูดง่ายคือเป็นอัมพฤกษ์ข้างหนึ่งเลย
จ้า จ้า
เป็นอัมพฤกษ์ข้างหนึ่งเลยคุณยายเนี่ยได้ได้ทำอะไรกับคุณตาบ้างไหม
ป้อนข้าวค่ะเช็ดตัว
ป้อนข้าว เช็ดตัว
เปลี่ยนพันเพิด
เปลี่ยนแพมเพิร์ส
ค่ะ
นี่ถามทุกวันนะ
ทุกวัน
อ๋อแกมีโรคประจำตัวอยู่บ้างไหมคุณยาย
แกไม่เคยมีแล้วมา แกนอกหมอบอกว่าเป็นถุงลม แล้วอยู่ๆแกนอก
อืม
ไม่รู้สึกตัว
ไม่รู้สึกตัวเลยนะ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็
แต่ตัดก็คือแปดเดือนที่นอนอยู่อย่างเงี้ยนะ
ค่ะแปดเดือนค่ะ
แล้วแล้วคุณยายล่ะอายุแล้วคุณยายมีโรคประจำตัวไหม
อ๋อเบาหวานค่ะ
เบาหวานอย่างเดียวเหรอ
จ้ะ อย่างเดียวค่ะ
อ๋อความดันไขมันไม่มี
ไม่มีค่ะ
อ๋อ
ขอโทษนะคะ
จ้ะจ้ะ ได้ได้
เนี่ยค่ะ
อ๋อเป็นอ๋อเป็นแผลเหรอ
จ้ะ
อ๋อ
เป็นมานี่ สิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปีแล้วนะ
ค่ะ
แล้วแล้วคนนี้ตอนนี้คุณยายรับรับยาที่ไหนรับยาที่ไหน
ที่เสนาค่ะ
อ๋อโรงพยาบาลเสนานะ
ค่ะ
อ๋อ แล้วตอนนี้คุณยายอายุเก้าสิบแล้วเรื่องอาหารการกินนะ
ก็มีชาวบ้านนะคะใจดีเขาเอามาส่งให้ เช้าเขาจะเอาต้มแกงมาให้ข้าวฉันเสียบเอง
อ๋อ
หุงเอง
ยายหุงข้าวเอง
จ้ะจ้ะ
ทุกทุกวันเลยเหรอ
ทุกวันเลยค่ะตั้งแต่ป่วยมา
อ๋อ ทำมาส่งให้
ให้ จ้ะ
สามเวลาเลยไหม อาหารเนี่ย
คือเขาจัดมาให้สามเวลาเลย
ไม่ใช่เอามาให้
เช้าถึงเย็น
คืออาหารเนี่ยคือเช้าถึงเย็นเนี่ยแต่มาให้แต่ให้ครั้งเดียวให้
จ้ะ ครั้งเดียว
ให้ตอนเช้าแต่ว่าอาหารเนี่ยมีกลางวันกลางเย็นได้ด้วยอ๋ออ๋อและยายก็เพียงแต่หุงข้าว
เช้ามา จ้ะถึงเย็นเลยค่ะ จ้ะ
อ๋อ แล้วคุณตานี่ต้องใช้อะไรไหมแพมเพิร์สอะไรไหม
ใช้แพมเพิร์สค่ะ
อ๋อ แล้วเอาแพมเพิร์สมาจากไหนอะยาย
ตอนนั้นมูลนิธิเอามาให้
อืม
พอหลังจากนั้นก็ซื้อเอง
ซื้อเองนะ
จ้ะ
ตอนนี้คือซื้อเองแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
ซื้อเอง
แล้ว คุณยายเอาเงินมาจากไหนที่ไหนที่ซื้อมา
อ๋อคือฉันก็อยู่เนี่ยดูไพ่
อ๋อหมอดู
กันเข้าใจนะจ้ะ
อ่าหมอหมอดู
ดูไพ่ฟังฝาดยาเด็กมั่ง
อ๋อขวดยาเด็ก
แล้วก็ แบบคนที่เป็นเริมเป็นป่วงอะไรฮะจะมาหาจ้าจ้า
อ๋อ พ่นพ่นนะนะอ๋อ
เขาก็จะให้มั่งก็เก็บไว้จ้า
หมอพื้นบ้าน อ๋อหมอพื้นบ้าน
จ้า จ้า
อ๋อเก็บไว้นะ
แรกเริ่มเดิมทีก็เป็นหมอตำแยนี่แน่
อ๋อหมอตำแยด้วยนะ
ค่ะ
อืม
เสร็จแล้วพอทำอะไรไม่ไหวก็อยู่อย่างนี้
แล้วตอนนี้ยายยังเดินได้อยู่ไหม
ได้ค่ะใช้ไอ้นั่นเดิน
อ๋อ
อะไรไอ้ walker อะไร
แล้ว ยายนี้ อันเนี้ยยายอยู่แล้วฝนตกเนี่ย รั่วไหมนะฝนสาดอะไรฝนน่าจะสาดนะ
ก็ สาดค่ะฉันก็ เอาผ้าบางเอา
อ๋อ
ธรรมดาก็อยู่ข้างบน แค่นี้ตาแกขึ้นไม่ได้
ไม่ไหวแล้ว
จ้า
อ๋อ
ก็เลยต้องนอนกันอยู่งี้
น้องอยู่อย่างนี้แล้วนะอืมนี่มันรู้ไม่รู้หมดเลยนะ
ค่ะ จ้า
อืม
กลัวตอนพายุมา
อืมแล้วเนี่ยกลัวตอนพายุมาก็บ้านก็ไม่ได้แข็งแรงเท่าไหร่นะ
จ้าจ้า
อืม เอาละยาย
จ้ะ
อาตมามาจากวัดเจ็ดในนะ
จ้ะ
วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาช่วยคุณยาย ก็มีสิ่งของมาให้ยายนะ
ค่ะ
อ่ะเอาข้าวสารมาอ่ะข้าวสารหอมมะลินะยายนะ
ค่ะ
อ่ะมาข้าวสารข้าวสารหอมมะลิยายต้องซื้อเองใช่ไหม
ค่ะ
ต้องซื้อเองนะโอเคงั้นอาตมาเอามาให้ยายไว้ห้าถุง
ค่ะ
ห้าถุงนะที่มาน้ำนี้น้ำดื่มนะยายนะ
ค่ะ
น้ำดื่มนะยายนะอ่าแล้วก็นมนะอ่าเอานมมาให้นะคุณตาทานนมไหม
ทานนมค่ะ
ทานนมด้วยนะอ่าโอเคได้บำรุงอ่านมมาอีกนมมาอีกอันนี้เป็นโอวัลตินนะกับไมโลนะ
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
ชงชงชงกินได้นะยายนะ
จ้ะ
อ่าอันนี้เป็นขนมนะยายนะ
ค่ะ
กินขนมบ้างไหม
กินค่ะ
อ่าขนมนะอ่าก็เอาสิ่งของมาให้แล้วก็ที่สำคัญก็คือคุณยายต้องเมื่อกี้บอกว่าต้องซื้อแพมเพิร์สเองใช่ไหม
ค่ะ
อ่าขอแพมเพิร์สมาแบบแบบแปะนะคุณยายนะ
จ้ะ
อ่า
จ้ะ
แพมเพิร์สมาอ่านี่แพมเพิร์สนะยายนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าเอามานี่แพมเพิร์สมาให้คุณยายนะ
ค่ะ
อ่าเยอะไหมยาย
เยอะค่ะ
เยอะนะ
จ้ะ
จะได้ประหยัดตังค์มาได้นะยายนะ
ค่ะ
เออเดี๋ยวเอาตังค์มาให้คุณยายด้วยยายเดี๋ยวอาตมามอบเงินให้ยายไว้สองพันนะยายต้องเสียค่าน้ำค่าไฟใช่ไหม
ค่ะ
แล้วไปหาหมอด้วย
ค่ะ
ไปไปหาหมอเสียค่ารถไหม
เสียค่ะ
เท่าไหร่นะ
ต้องเช่ารถเขา
ต้องใช้รถเท่าไหร่
ไปกลับ ห้าร้อย
ครั้งละห้าร้อยนะ
ค่ะ
อ๋ออ้าวโอเคนั้นเดี๋ยวอาตมาให้ตังค์ไว้นะ
ค่ะ
อ่ายายแบมืออ่าเอาไว้ดูแลคุณตานะยายนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณ
อ่าจะจะ ดีใจไหมยาย
ดีใจค่ะ
ดีใจนะ
ค่ะ
ลูกหลานไม่เคยมาให้เลย
ไม่มีค่ะ
ทิ้งไปเลย
จ้ะ
อืม
แก่แล้วนะ
แก่แล้วนะไม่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 ดูแลยายเลยนะ
มันทำอะไรไม่ได้แล้ว
อ๋อเอาละเดี๋ยวอาตมาไปก่อนนะยายนะ
ค่ะ
จ้ะจ้ะ
ค่ะ
อ้าวยายนั้นเดี๋ยวอาตมาไปก่อนนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้ะจ้ะเออเดี๋ยวยายอุตส่าห์มาส่งเดี๋ยวให้ตังค์เพิ่มมาอีกพันแล้วกันนะ
ขอบคุณค่ะ
อ่าเมื่อกี้ให้ไว้สองพันนะ
ค่ะ
ให้อีกพันหนึ่งเป็นสามพันนะ
ค่ะ
จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปนะยายนะ
ค่ะ ขอบคุณ
ท่านใดที่ได้รับชมแล้วได้ช่วยกดติดตามช่องหรือกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานของทีมงานปันน้ำใจและมีส่วนในการช่วยเหลือผู้ยากไร้ผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงต่อไป